อีกท่านหนึ่งนี่ก็น่าเสียดายอนาคตกำลังไกลนะคะ และข้อที่สำคัญคือสร้างบ้านได้แค่
อืม
60% แต่ก็มาจากไป นั่นก็คือพระเอกหมอลำน้องมิวมุกดานะคะ
อืม
หรือว่าวัชรบูลมาลาสายค่ะ เป็นพระเอกหมอลำคณะคำผุนร่วมมิตร อายุปีนี้ 33 ปีนะคะ
อื
ย้อนไปก็คือไปเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ม
ที่จังหวัดบึงกาฬเพราะว่ากำลังขับรถเพื่อที่จะไปแสดงร่วมกับวงใหญ่
อืม
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณนิวมุกดาเนี่ยแกรับเชิญไปเล่นอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ไปเดี่ยวเดียว
อืม
ทีเนี้ยคืนถัดมาก็ต้องไปเล่นกับวงใหญ่ ก็กำลังขับรถไปนั่นแหละค่ะ
อืม
ก็มาประสบอุบัติเหตุนะคะ
อืม
ประสานงากับรถกระบะคู่กรณีซะก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ
ครับ
ภาพนี้กู้ภัยก็พร้อมกับญาติด้วยค่ะนำร่างของนิวมุกดา กลับบ้านเกิดนะคะ เขาเป็นคนอำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหาร นี่ก็กลางดึกเลยนะคะ
อืม
5 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ญาติๆก็มารอรับศพด้วยความโศกเศร้า
อืม
แล้วก็ตั้งประกอบพิธีที่บ้านเลยนะคะเนี่ยค่ะที่บ้าน คุณแม่ก็คือคุณแม่ประนัดดามาลาสาย บอกว่านิวเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว ที่ผ่านมาได้ไปร่วมกับคณะหมอลำหาเงินกลับมาสร้างบ้าน ก่อนที่จะรู้ข่าวว่าลูกเสียชีวิตเนี่ยแม่ได้กลิ่นธูปก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ใจ
อืม อืม
จนกระทั่งบ่ายโมง มีคนมาบอกว่าลูกชายเสียชีวิต แล้วบ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นบ้านที่
อ๋อนี่ที่เขาสร้างไว้ใช่ไหม
สร้างไปได้แค่ 60%ก็มีอาชีพเป็นพระเอกหมอลำนี่แหละค่ะ
อ๋อเนี่ยฮะ ครับเป็นบ้านปูนนะยกพื้นขึ้นมา
ค่ะ เทคานอะไรต่างๆให้ดูแบบ
เนี่ยครับมุงหลังคาเรียบร้อยโครงสร้างเสร็จแล้วนะเนี่ย
เนี่ย เป็นความตั้งใจเนาะ
โครงสร้างเสร็จหมดแล้ว
ค่ะ แต่ว่าก็มาเสียชีวิตซะก่อนนะคะ
อืม ครับ
ฟังคุณแม่นะคะ
อยู่ด้วยกันกับเพื่อนสองคนก็คุยกันว่าโอ๊ยมีกลิ่นธูปใครจุดธูปวะ
อือฮึ อาๆ
จ้ะ
อืมแล้วแม่มารู้มาทราบตอนไหนฮะช่วงกี่โมงว่าน้องน้องเสียแล้ว
ตอนหลังเที่ยงค่ะมี
อืม
หลานสาวโทรมาบอกว่า ไอ้หนิงเสียแล้วนะอ้าวแม่ก็ตกใจก็เลย
ครับ
เก็บของไม่ได้ถ่ายต่อเลยจ้ะ
อืม
ก็ เสียใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วบ้านที่สร้างก็คงต้องหยุดไว้เท่านั้นก่อน
ครับ อืม
ส่วนการสวดพระอภิธรรมแล้วก็ฌาปนกิจเนี่ยนะคะ ก็จะฌาปนกิจวันที่ เวลา 16 นาฬิกาวันที่ 18 นะคะ
อืม
18 กุมภาพันธ์ก็ตรงกับวันเสาร์นี้ค่ะเผื่อว่าแฟนๆหมอลำอยากจะไปร่วมพิธีนะคะ
ครับ
ที่อำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ บ้านเลขที่
ก็
32 หมู่ 6 ตำบลร่มเกล้า อำเภอนิคมคำสร้อย
ครับ ในภาคอีสานน้องนิวก็ถือว่าเป็นนักร้องที่กำลังมีชื่อเสียงนะ
ค่ะ
แล้วก็มีบทเพลงที่คุ้นหูแฟนๆนะครับเวลาไปเปิดการแสดงที่ไหนเขาก็จะมีแฟนคลับมี FC นะฮะภาษาหมอลำก็เรียกว่ามีแม่ยกเยอะขึ้นเพราะว่าเป็น นักร้องหมอลำที่หนุ่มแล้วก็รูปหล่อ
หน้าตาดีนะคะ
หน้าตาดีเสียงดีเอาละครับแสดงความเสียใจด้วย
ค่ะ